สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรู้ไหมครับ วันนี้เอาเรื่องใกล้ตัวมาฝาก เงยหน้ามองฟ้ากันหน่อยครับ เคยสงสัยไหมกลางวันฟ้าสีครามสวยนุ่มนวลแต่พอเย็นปุ๊บกลายเป็นสีส้มแดงจัดจ้านอย่างกับเปลวเพลิง มันเกิดขึ้นได้ยังไง มาครับ ฟังให้ทัน ความลับนี้คือการกระเจิงของแสง แสงอาทิตย์ที่เห็นขาวๆ จริง ๆ มีครบ เจ็ด สีเหมือนรุ้งกินน้ำเลยนะ พอมันพุ่งชนชั้นบรรยากาศโลก เจอโมเลกุลออกซิเจนกับไนโตรเจนปุ๊บ แสงสีน้ำเงินที่คลื่นสั้นและพลังสูง จะกระแทกจนกระจายตัวไปทั่วทิศทาง เปรี้ยง นั่นแหละครับเหตุผลที่กลางวันเราเห็นท้องฟ้าเป็นสีฟ้าสดใสทั่วทั้งผืน แต่พอตกเย็นล่ะ พระอาทิตย์ทำมุมต่ำ แสงต้องเดินทางไกลขึ้น ฝ่าบรรยากาศที่หนาแน่นกว่าเดิม ทีนี้สีน้ำเงินโดนสกัดกระเจิงหายไปเกือบหมดระหว่างทาง เหลือแค่แสงสีแดงกับสีส้ม ที่มีความยาวคลื่นมากกว่า อึดกว่า พุ่งทะลุอุปสรรคมาถึงดวงตาเราได้สำเร็จ ตุ้ม ท้องฟ้าเลยเปลี่ยนสีไปอย่างน่าอัศจรรย์ วิทยาศาสตร์รอบตัวมันเจ๋งแบบนี้แหละครับ ถ้าชอบเรื่องราวไวๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องรู้ไหมครับไว้เลย เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ